ไอโยกราบสวัสดีชาวโรบอททุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ในแมพ Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับก็ในครั้งนี้มีการ update ใหม่นะครับคือ Frozen Clockland นะครับ update นี้เป็น update นาฬิกาหลังจากที่เคยคุยกันไปในไลฟ์ก่อนนะว่าอยากให้อีเวนต์นาฬิกามาเพิ่มนะเอ้ยมาจริงนะมีตัว Limited ด้วยนะเอ้ย Limited Time นะสามารถซื้อได้ก่อนที่จะหมดเวลานะ มันเป็นระดับ Ultimate เลยเหรอคือ Ultimate รอบนี้มี2ตัวเหรอโคโน่คอกแมน มี Ultimate 2ตัวนะใน update นี้ในส่วนของกล่องนะครับกล่องใหม่ที่มีก็ เริ่มต้นจากระดับ Mythic เลยนะเป็น AOE แล้วก็แบบขยับได้ด้วยนะ damage สูงสุดอยู่ที่ 20,000 นะ DPS 40,000 ความเร็วโจมตี 0.8 สูงสุดที่ 0.5 นะตัวนี้น่าเล่นอยู่นะตัวที่ 2 นะครับ Frost Clock Gearing เนี่ยเป็น Mythic ที่มีความสามารถ slow แต่เขาไม่บอกนะว่า slow ยังไงแล้วก็ slow กี่เปอร์เซ็นต์ damage อยู่ที่สูงสุด 9,000 นะระยะสูงสุด 45 cooldown 0.5 ถึง 0.2 นะ DPS อยู่ที่ 45,000 ก็ห่างจากตัวนี้แค่ 5,000 เองนะ DPS อ่ะตัวต่อมานะครับเป็นตัวระดับ Godly Titan Silver Guard Clockman นะครับเป็นการโจมตี AOE แล้วก็สร้าง barrier นะ damage สูงสุดอยู่ที่ 108,750 นะระยะสูงสุด 52 กันเลยทีเดียว cooldown 1.85 ถึง 0.5 นะ DPS สูงสุดอยู่ที่ 180,000 เลยนะ 180,000 นี่คือตึงนะเพราะว่ามันตีเป็น AOE นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Titan IO Clock Striker นะครับเป็นการโจมตี Piercing Damage สูงสุดอยู่ที่ 86,000 นะครับระยะสูงสุดอยู่ที่ 60 cooldown 0.65 ถึง 0.4 นะ DPS สูงสุดอยู่ที่ 215,000 กันเลยทีเดียวออกไปแล้ว 643 ตัวนะตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าตัวที่เราได้เนี่ยมันโหดกันแค่ไหนนะก็มีทุกตัวแล้วนะเหลือแค่ตัวระดับ Ultimate ที่เราสุ่มไม่ได้นะก็กล่องนี่หาได้จากอันนี้ด้วยนะ Frozen Clockland นี่เลยกล่องเดียวกันนะโอกาส 100% ขอแค่เล่นจบบังเอิญผมดันไปซื้อ 1,500 gem ไปแล้วเพิ่งเห็นว่ามันมีโอ้โหเสียดายมากโอเคก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูในเกมนะครับว่ามันจะโหดกันสักแค่ไหนกันเชียวไอ้ตัวนี้ อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับตัวแรกที่เราจะอัญเชิญก็คือตัวนี้นะครับราคาอัญเชิญอยู่ที่800นะด่านนี้อาจจะบักๆอยู่นะ ทำให้เราไม่เห็นวงอ่ะดูวงจากตรงนี้ก็ได้อ่ะ ปึ๊บเห็นปะเฮ้ยวงไกลอยู่นะทำไปเล่นไป เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ ตีแบบ AOE นะครับ เอาเราไม่ตีแล้วครับ เฮ้ย แล้วเขาไม่ตีนะครับ เอาเรื่องเขาตีไง เดินไปครับแล้วก็ เอาไม่ตีอ่ะ เอาเกม <laughs> เอาเกม เอา damage 2,000นะระยะเมื่อกี้มันหายไปไหนเนี่ยไอระยะกลมๆอ่ะเอ้ยเดี๋ยว เกมน่าจะ bug อยู่นะครับ ในด่านนี้อาจจะยัง bug อยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่2กันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวที่ slow นะค่าอัญเชิญอยู่ที่ 1,000 เองนะ เฮ้ยมันตีโดนอยู่นี่ เห็นปะ เฮ้ยมันตีโดนตัวหลังอยู่ เกมทำงง โอเค อัปเกรดเป็นขั้นที่5ครับ เป็นไง ดีขึ้นปะ สุดท้ายไปเลยมัน bug จริงนะเนี่ยเอาดิมัน bug จริงมัน bug จริงๆเฮ้ยไม่มีการ stun เลยนะไอตัวที่2เนี่ย โอเคเลย ไม่มีการตันนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวโล่มาครับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่3ค่าเชิญอยู่ที่ 1,250 กันเลยทีเดียว นี่แบบ AOE นะครับ แบบนี้เลยเฮ้ยตีเร็วอยู่นะตีเร็วอยู่นะ slow ปะมัน slow หนักปะตัวนี้ ไม่เท่าไหร่นะ เหมือนประมาณ 50-60% นี่แหละ อุ้ย โลแตก <laughs> โลแตกอุ้ยดิ อัปเกรดขึ้นมาครับโลก็จะมีเลือดเพิ่มเข้ามานะไอตัวนี้ เราก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นนิดนึงเอ้ยวงสีเหลืองนี่คือวง AOE เลยนะ เฮ้ยเจ๋งอยู่ แต่ว่าตีค่อนข้างที่จะช้านะอัปเกรดไปครับตีเร็วขึ้นมานิดนึง โอเค damage เพิ่มขึ้นแบบค่อนข้างเยอะเลยอัพเป็นเลเวลที่4เนี่ย นี่เห็นได้ชัดเลยว่า damage เยอะขึ้น แต่ว่าตัวเขาไม่มีติดไม่มีการ stun เลยเนี่ย เห็นปะเอ้ยไม่มีการ stun เลย เดี๋ยวลองดูว่าถ้าแบบมีตัว stun โหดๆมาเดี๋ยวเราจะ สู้ไหวหรือเปล่านะ อัปเกรดไปครับ คิดว่าขั้นนี้น่าจะ ดีสุดแล้วปะ เฮ้ยขั้นนี้น่าจะดีสุดละเพราะว่าอัพต่อไปนี่คือ ได้ลด cooldown มา 0.25 แต่ว่า damage ลบไปเป็น 18,000 เลยนะโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน wave ที่ 41 แล้วนะก็ดูเหมือนว่าเราจะติด stun ไปแบบ ง่ายๆเลยหรือเปล่านี่ไงติด stun ไปง่ายๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเชิญมาช่วยหน่อยสักตัวป้างนี่โอ้โหวงอย่างไกลเลยนะ โอเคเลยไหวชิว ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ 50 กันแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าเราจะติด stun ไปแบบ ง่ายเกินไปแล้วนะ เราติด stun ง่ายเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราวางไว้สัก หลายๆตัวเลยแล้วกัน แบบนี้จะได้ตีแบบ AOE เยอะๆหน่อยตัวนี้ดีกว่านะ โอ้โหตัวนี้รับจบจริง เอาจริง ใครบอกมันอ่อนนะตัวเนี้ย ใครบอกมันอ่อนนะครับไททันพาราดอกเนี่ย ตัวตึงเลยนะ โอ้โหนี่ครับก็ชนะมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับ หวังว่าเราจะได้ 0.01 นะ <laughs> ไปเลย Let's go ว้าว ก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับไอระดับ godly เนี่ย ราคาค่อนข้างที่จะถูกเนี่ย มันออกไปเยอะมาก เห็นปะเกือบ300,000แล้วอะ ก็ประมาณ 200 gem นี่แหละ น่าจะไหวชิวกันทุกคนเนี่ย โอเค ก็คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาดู update ของครั้งนี้ ก็จะมีแค่ตัว unit ใหม่นะครับ แล้วก็มีด่านไว้เอาไว้เก็บ unit เนี่ย สูงสุดอยู่ที่ wave 50 เองนะ เล่นง่ายมากด่านนี้ สำหรับใครที่ต้องการกล่องนะเพื่อสุ่มหา Ultimate นะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย